อ้าวโอเค ย้อนกล่าวถึงองค์ นาตยา
รีบไปเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่ตายตาย ไม่เจอกันนาน ถ้าพี่นางนาตยา นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเพคะ ยังไม่ตายเหรอ
ประทานโทษนะจ๊ะ ว่าบอกคนอื่นเขายังไม่ตายหรอก
โอ้โหมันมาซะเยอะเลยแล้วพวกกูไปไหนหมดเนี่ย
ฉันก็ถามสักคำเถิดนะน้องเนส
เข้ามาพี่ต่อ
พี่นะยังไม่ตายไม่เท่าไหร่ แต่เห็นเล่นมาตั้งแต่ฉากแรก
ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
จนเกือบฉากจะจบ
แม่หนูมาแล้วแม่
พี่น้อง ถือว่าสิหาพวกไปเลยมันมีทั้งสามคนแม่จะไปสู้ไงได้
หนูโดนข้างในไล่มาแม่
เห็นเล่นมาตัวเดียวตั้งแต่ฉากแรกยันฉากจะจบ
วิ่งหัวหมุนไปแล้วเนี่ย
ไม่มีคนเปลี่ยนแสดงว่าคงจะหาคนตอแหลเหมือนมึงไม่ได้
สู้เขาแม่สู้เขาสู้เขา
โอ้ แม่สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้แม่แม่อีตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวไม่ได้ไปแค้วเนี่ย
อีตัวนู้นน่ะใครอ่ะ
อีตัวนี้มันยังออกอยู่เหรอ
ตั้งแต่แรกกูยังไม่รู้เลยกูลูกใครเนี่ย
มึงเกิดจากกระบอกไม้ไผ่มึงจำไว้
นี่
อ๋อแม่ไม่เจอตั้งนานปากดีเหมือนเดิมนะอีแก่
โอ้โหด่าแม่ เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้แม่มาด่าหนูแม่ไอตัวนู้นน่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยว ผิดคนแล้ว
แม่ มันด่าแม่
เดี๋ยวก่อน
ด่าแม่ฉันขึ้นเลยแม่
เห็นไหมเห็นไหมอีหนูจัดการเลยไหม
ไอ้นี่
เดี๋ยวก่อนนะลูก
มันโมโหหื่นๆยังไงไม่รู้
ใช่ การที่จะปรีเข้าไปหนูต้องถือดาบเข้าไปลูกแต่ที่หนูเข้าไปหนูไปแบบนี้ลูก
อย่าลูก
ฉันถือดาบไปนี่แม่
โอ้โห อย่าลูกแม่กลัวลูกแม่เสียว
แม่มาบ่อยๆนะแม่นะ
เนี่ยมาบอกเขาว่าอีแก่
อ่ะ
เนี่ยถามหน่อยเหมือนกัน ตั้งแต่ฉากแรกยันฉากเนี้ยมึงไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะอีวรนุช
แม่วรนุชนี่เฮียมาก โอ้ยแม่ อีหน้าลูกกบ
โอ้โห
โอ้โหอะไรอะแม่
มองดีๆก็เหมือนลูกกบ ไปไงลูกไปลูกแม่ด่าเจ็บนะแม่ด่าเจ็บนะทำไม
มันคืออะไรอะแม่
มึงยังไม่พออีกเหรอ
ทำไม
มึงเอาของกูไปตั้งแต่หัวค่ำ
ลูกกบเหรอ
นี่มึงจะมาเอาลูกกูไปอีกเหรอ
กูจะเอาให้หมดเนี่ยทั้งคณะเนี่ย
มึงจะเอาหมดได้ยังไง
แล้วกูก็จะไปตั้งคณะเอง
แม่เอาหนูคนแรกเลยแม่หนูคนแรกเลย
แม่ระวังไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยน่ากลัวที่สุด
เดี๋ยวแม่ให้หนูเป็นพระเอกเลยลูก
โอ้โหแม่
เดี๋ยวแม่ตั้งชื่อคณะป้ายติดป้ายคู่แข่งกับกุ้งเลย
อ้าวว่าไง
ชื่อคณะอะไร
คณะเฮียทองคณะศิลป์ เดี๋ยวให้หนูเป็นพระเอกเลย
มันจะมีคนดูไหมแม่
เฮ้ยไม่ได้ตลกเขาเนี่ย
มึงมันจะพูดโยนยอลูกนักเลยหน้าตาก็แบบนี้สู้ลูกกูก็ไม่ได้โถ่เอ้ยจะให้ลูกมาสู้กันนะกูว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจอย
ทำไม
อ๋อ
ทำไม
เด็กๆมันสู้กันน่ะ
ทำไมทำไม
มันดูแล้วมันโอ้โห
แม่อย่าไปยอม
ไม่ยอม
ยอมแล้วกูยอมมาตั้งแต่ฉากแรก
ทำไมอะไรอีกเหรอ
เอา
โอ้โห อีแก
โอ้ยแกเหรอ
แม่โอ้โหอย่ายอมจัดการเลยแม่
แม่ตบแม่แล้ว
โอ้โหมันตบจนหัวหลุดเลย
แม่เขาตบแม่แม่อย่าไปยอมแม่ไม่อย่าไปยอมนะ
แต่แบบสู้มัน
แม่อย่าไปยอมนะแม่
เอาเลยแม่แม่แม่เข้าเขาซ้ายแม่เข้าเขาขวาแม่เข้าเขาซ้ายแม่เข้าเขาขวาเขาขวาเข้าไปศอกศอกเข้าศอกเข้าศอกเข้าแม่ตีเข่าตีเข่าตีเข่าแม่ลุนซ้ายลุนซ้าย
เอาละระหว่างบัวน้อยกับบัวหลวง
แม่
ตีเข่าขวา
เขาหยุดนานแล้วแม่
เดี๋ยวนี่เหนื่อยไหม
ก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะ
เห็นนี่เชียร์มวยเหนื่อยเหลือเกิน
หนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำอะไรมาแม่แม่ตบซ้ายแม่ตบขวาแม่ตบซ้ายแม่ตบขวาแม่ตีเข่าตีเข่าตีเข่าชกซ้ายชกขวาตีเข่า
ไม่อย่าไปยอม
แม่เอาเลยแม่เอาเลย
ตีเข่าตีเข่าถีบถีบไปแล้วถีบไปเลยจ้าแม่อ้าว
โอ้โห
เอาเลยแม่เอา
ชิบหายแม่กูตูดขาดแล้วเชียเอาแม่เอาสู้แม่สู้เขาแม่
แม่
แม่ตบแล้วแม่
ดูเลย แม่ดูแล้วเฮ้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยสุดยอดมากเยี่ยมมากแม่
ตบมัน แม่ตบมัน ตบมัน ตบมัน
แม่
สุดยอด
ตบ
แม่เยี่ยมมาก
โอ้แม่มาหาหนูเลยแม่
แม่ ไปตบมันมาทางนี้
เอา ไม่ได้กินแล้ว
นี่เล่นสลับมุกกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไป
โอ้
เฮ้ยแม่กูก็เริ่มมีอารมณ์เหมือนกันเว้ย
แหมเลื้อยเหมือนขายของไปนาน
ขอค้านท่านประธาน
ทำไม
อยากทำมั่งอ่ะ
อุ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
ลูกมึงอยากลอยนะกูอยากกอดบ้างนี่
อ้าว
เอาหนูล้อเล่น
ได้หมดแล้วแม่
จัดการ จัดการแม่
อ้าว
ว้าว
อะไรเนี่ย
เอ๊ะลูกค้าแม่ดูเลยตีกันแล้วเอ๊ะสุดยอด
อะไร โอ้ยแม่
เก่งทุกฝ่ายเลยสู้เขาค่ะแม่ตบแม่ตีแม่
แม่
แม่โอ้ย
แม่ตบ แม่ตบนะแม่ตบแม่ตบแม่ตบแล้วตูดขาดแล้วเลยแม่ตบเลยเออแม่ตบ
แม่เดี๋ยวออกแม่เดี๋ยวออกแม่ปล่อยฉันเอง
โอ้โหใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยวะคุณ
กูจะช่วยแม่กู
แม่ดูแม่ดูเอาใช้มือด่าแล้วแต่ปากไม่ไหว ลุกก่อนแม่
โอ้ ปากดีเหรอเดี๋ยวอย่างนี้ต้องเจอสโลกันหน่อยเว้ย
สโลหน่อยแล้ว
สโลด้วย
พอดึกแล้วขยันกันจังเลย
เสียแม่ระวัง
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ เดี๋ยว
อะไร
ขอเบรกหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
สโลเก่งมึงก็ขยันหันตูจริงเหี้ย มึงจะโชว์อะไรนักหนา มึงหันมาเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห
เว้ย ไม่
พี่พอตูดขาด มองเข้าไปกูนึกว่าหลุมดำเฮ้ยมาด้วยกันนะเว้ยเดี๋ยว
ไม่ไว้หน้าพี่เลยนะ
เอ้า
เอาไง
เอ้า
แต่ไม่เอาอะไรตบอ่ะ แต่แม่ จัดการมัน
เอา ยังไง
เสร็จพี่ สุริยัน
ต้องขาดเหมือนกันเหรอ
โอ้โห สู้เขาเอาแล้วดู แม่ลิเกไม่มีสติสักคนเลยตอนเนี้ย
โอเค ชมกันต่อเนื่องนะครับ โอรสที่ถูกลืม
เฮ้ยพี่นั่น ตอนนี้กูรู้ความจริงหมดแล้วมึงไม่ใช่พ่อกู มันเป็นกุศโลบายของมึงที่หลอกกู
ถ้ามึงรู้ตอนนี้มึงก็อย่าอยู่มึงตาย
มา
สุริยันรู้ว่าไม่ใช่พ่อหวังที่จะแก้แค้นแทนผู้เป็นแม่ อ๋อ โอเค
ตาย
ตายแล้วไอ้เพชรนิน
ตาย
เอาเรื่องอะไรมาเล่นตูดขาดกันเป็นแถวหมด โอ้โหคุณเอาไว้ก่อน
จับไอ้ตัวนั้นมาด้วย
ไอ้อัด